บรรยากาศยามเช้าตลาดเมืองกาสีครับ แขวงเวียงจันทน์ ลาวเหนือครับ อาหารธรรมชาติพืชผัก หนูกระหอก เมืองกาสีครับในช่วง6 โมงเช้าครับพี่น้อง ของกินอาหารพื้นบ้านหลายครับ โอ้รถไฟมาแล้วครับ ทั้งปลาทั้งหวดนึ่งข้าวพี่น้องโอ้ปลายังแม่อันนี้เนาะ ปลาคิงบ่นี่ อ๋อปลาคิงน้อยพี่น้อง ถูกงามขนาดเลยแม่นี่ บรรยากาศเช้าของวันนี้ครับ6 โมงครับตลาดอยู่ ติดกับทางรถไฟ ลาวจีนเลยครับพี่น้อง ทั้งปลาสดปลาปิ้งสุกแล้วก็มีครับพี่น้องครับ ตลาดนี้น่าเดินครับของขายมันหลายครับพี่น้องโอ้เขียดหมดนะครับเขียดตะปาดแล้วก็พวก
ระยะสไลด์นะระยะ
ปลากดครับพี่น้อง หลายขนาดเลยครับพี่น้องครับ แถวเมืองกาสีปลาคิงหลายพี่น้อง นี่
โล130,000
โอ้โลละ130,000พี่น้อง นี่พี่น้องเองหลายขนาดเลย
แสนกับ8,000
เขียดปลา ผักบุ้งใหญ่ครับ ตลาดยาวครับพี่น้องไปตามห้อมหมดนี้นะครับไปจุดฮอด รางรถไฟเลยครับ ทีแรกผมคิดว่าเป็นตลาดเช้ารถไฟบ่แม่นพี่น้องนี่คือตลาดเช้าประจำเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์ครับ บรรยากาศของกินอาหารธรรมชาติของป่าหลายพี่น้อง นี่หน่อไม้ครับพี่น้องเช่นหน่ออย่างครับยาวๆอย่างนี้
นอนลัน
โอ้หน่อลันเนาะอันนี้เนาะ
นอนลันอันนี้
หน่อลันพี่น้องหน่อลัน โอ้เจียตัวใหญ่ไหม
โล 3 ขีด
เบิ่งครับพี่น้องครับบ้าตัวใหญ่นะเมคาเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเจีย ค้างคาวเจียค้างคาว ตัวใหญ่ขนาดเลย ปลาครับพี่น้อง ปลาแม่น้ำ ปลาคิงบ่นี่เนาะ โอ้ปลาคิงพี่น้อง อันนี้ขายยังไงนะ
จาน25
จานหนึ่งซอยมากีบเนาะ ปลาคิงน่าจะเป็นปลาแซ่บที่สุดพี่น้องในแถบนี้ครับ ปลาเคน้อย ปลาน้ำเฟืองบ่อีเนาะน้ำหลีกบ่นี่
ปลาน้ำลีปลาน้ำสนา
อ๋อปลาน้ำหลีกพี่น้อง น้ำสนานี่มันไหลไปใส่น้ำหลีกบ่แม่นบ่
ไล่ใส่กัน
อ๋อโดย ปลามาจากน้ำหลีกน้ำหลีกไหลจากกาสีไปเมืองเฟืองพี่น้อง อ๋อทางเมืองกาสีแมงกิโลมีเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ แมงกิโล ปิ้งปลาสุกแล้วครับพี่น้อง ของปลาอาหารธรรมชาติหลายครับตลาดใหญ่มากเลยครับ อันนี้มันยังไม่ขายน้ำปูบ่หน่อย
แม่นนะ
ขายยังไงอันนี้
หนึ่งกับหนึ่ง35,000
แล้วอันนี้มันยังไงนี่
อันนี้ส้มหมู
อ๋ออันนี้สาซื้อทำมากีบเรากับมาซิมเบิ่งเอาเสื้อตำหุ่งกันเนาะไอ้เนาะ
แม่น
เอาอันนึงไหมคะ น้ำปูครับ ขอเบิ่งได้ขอเบิ่งได้ อ๋อดำๆมันสิเนาะเป็นจังซี่เนาะ
ดำๆแซ่บๆแซ่บก่อนกะปิ
เป็นคือกะปิเนาะทางบ่แม่น อ๋อโดยเอาไปซิมเบิ่งพี่น้อง35,000กีบต่อกระปุกหนึ่งกระปุกน้อยเห็นนะ บรรยากาศครับโอ้บรรยากาศคักหลายพี่น้องเอ้ยแม่ค้าเพิ่นนั่งเป็นแถวขายเครื่องขายอาหารธรรมชาติมีแต่ผักหลายขนาดเลย อันนี้ไข่แผ่นบ่ไข่หินบ่อันนี้เนาะ
เออมันละใครเห็น
ไข่หินพี่น้องอันนี้
ใจ อันนี้
อันนี้เข้ายังไหมคะอันนี้
เท่ากัน
อ๋อข้าวกำเนาะอันนี้เนาะ ปลาคิงอยู่เมืองกาสีหลายครับ ปลาคิงไก่ ไข่หินกับและหลายพี่น้องครับสดๆเลย ถ้าเราเหนือเนี่ยนิยมกินไข่หินเอาไปเฮ็ดมกเฮ็ดจืน เอาไปเอ้อกินแซ่บพี่น้องซิเบิ่งทางโลหบางทาง อุดมไซนะครับโอ้ยปลากดสดๆเลยครับพี่น้อง ยังดิ้นอยู่เลยนี่อันนี้ขายได้นี่นะ อ๋อโดยขายสั่งกิโลขายพี่น้องเลย ปลางามขนาดเลยครับพี่น้อง พอมาเที่ยวกันเลยครับที่เมืองกาสีครับอยู่บ่ไกลจากวังเวียงครับพี่น้องมานอนจะคืนหนึ่ง แมงดานาพี่น้อง แมงดาปลาคิง ก้างหลายว่าปลาเนี่ย เนาะบ่หลายเนาะ ตัวน้อยตาเพ่ขนาดพี่น้องปลาขนาด ปลาคิงปลาหลาดพี่น้อง
พอเยอะแล้วอยู่นี่
โอ้โดย ปลาคอใหญ่พี่น้องมีเนาะ สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์ทริปนี้พามาเที่ยวตลาดเช้าเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์อยู่บ่ไกลจากเมืองวังเวียงพี่น้องครับตลาดนี้คักขนาดเลยสาบานเพิ่นนั่งเป็นแถวขายเครื่องขายพืชผักอาหารธรรมชาติในตลาดและก็ตลาดบนนี้อยู่ติดกับทางรถไฟพี่น้องครับแล้วก็ที่เมืองกาสีนี่มีสายรถไฟกาสีพร้อมเด้พี่น้องครับนั่งรถไฟจากเวียงจันทน์มาลงกาสีก็ได้เด้อพี่น้อง ปลาคิงหลายเนาะแม่ค้าเนาะอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องครับปลานะหลายขนาดเลย ผักกาดดอก อาหารกินซุกจะอยู่ข้างในของตลาดครับพี่น้องครับพวกปิ้งย่างพวกอาหารแกงนะเดี๋ยววันนี้เราจะซิมเมนูอ้อหลามที่กาสีครับ น่าจะมีขายอยู่ข้างในหมดแล้วครับพี่น้อง
เพื่ออนาคต
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในของตลาดครับ โอ้มีซาเล้งขายเครื่องพร้อมพี่น้องจะขายอย่าง อันนี้ขายยังไหมคะอันนี้
ขายข้าวเปียก
อ๋อข้าวเปียกเส้นเนาะนี่
เปียกเส้นใหญ่แล้วก็โจ๊ก
ข้าวเปียกเส้นใหญ่โอ
เส้นใหญ่อยู่พี่เด้อ
้โดย
เส้นใหญ่เส้นน้อยเด้อ
ข้าวเปียกเส้นใหญ่เส้นน้อยพี่น้อง อันนี้ขายชุดเท่าใดไหมคะอันนี้
ถุงหนึ่ง25,000 กีบ
ถุงหนึ่ง2,000 กีบเนาะอันนี้เอาแน่ถุงหนึ่ง
เลย เลยใส่อย่างแด่เครื่องปรุง กินรสชาติใด
เอาบุเพชรเด้อ
เอาบ่เผ็ดเนาะ
โดย เอารสชาติที่เอากาซีกินนะนิยมกินกันนะเป็นได
ว่า กันแล้วแต่บางคนก็มักส้มหวานบาง
บอกอันนี้บอกได้ว่าเผ็ดจัดฮะกินมาได้นำแล้ว
เผ็ดบ่เผ็ดจัดเนาะน้ำตาลมักบ่ น้ำตาลน้อยนึง
บ่ใส่ก็ได้บ่ใส่
น้ำขิง
ใส่อยู่ใส่
น้ำขิงบ่เผ็ด
25เนาะ
เลย บ่เผ็ดน้อยนึงเนาะ
โดย
มาแต่ไสเนาะ
มาแต่ฝั่งไทย
เลยโอ้ย มาเที่ยวอันกาสีเนาะ กาสีวังเวียง
โดย กสีวังเวียงมาง่าย
มาง่าย
อยากขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้อยากนั่งรถไฟมาก็คักพี่น้อง
กาสีก็แค่ปากซอย
กาสีแค่ปากซอย
<laughs> อ่า
โอ้เส้นใหญ่เนาะครับเนาะ
เป็นไง มันน้ำใสก็ได้น้ำซุปมันมีน้ำข้นน้ำใสเด้อ
อ๋อโดยนี่ครับ แม่ค้าเพิ่นเลาะขายเลยพี่น้องครับ ไปฮอดวังเวียงอยู่บ่แม่ค้า
บ่ ออกตลาดแถวนี้แหละไก่ไปไกลพารถบ่ร้อน
<laughs> ได้แล้วครับอาหารเช้าในตลาดเมืองกาสีครับพี่น้อง
เอ้ขอบใจ ง่าย
ได้แล้ว ครับเพื่อจะขับมอเตอร์ไซค์มาขายประจำการในตลาดเช้าเมืองกาสีเลยครับ ตลาดยาวครับของกินอาหารพื้นบ้านหลายพี่น้องตลาดนี้
ไปซื้อซีม
โอ้มัสลีพี่น้องใหญ่เนาะ ฟักใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับ มัสลีแล้วก็มีของหวานมัสลีครับเหลืองๆนะให้ถุงก็ได้
เออเจ้ามาเมียป่ะ ได้มันมาถือเอามา
นี่คือบรรยากาศเช้าของวันนี้ครับยามเช้าเต็มไปด้วย อาหารพื้นบ้านส้มพัก สุกพักพี่น้อง
สมผัก
ส้มพัก
เหี่ยว
อ๋อส้มพักเหี่ยวอันนี้เจียวเนาะ
เหี่ยวเจียวน้ำส้ม
ส้มเนาะส้มอันนี้เจียวยังกันจ้ะ
เจียวโอ๊ตเจียวน้ำผัก
อ๋อนี่คือเจียวน้ำพักอันนี้พี่น้อง
เจียวโอ๊ตบอนอัน
จะอดบอนเจียวน้ำพักพี่น้อง เจียวน้ำพักนี่ขายยังไง
10,000
ถุงละ10,000 กีบเนาะ
เอามา
เอาแล้วอยากซิมเบิง
อันนี้ก็ออกส้มน้อยนึงอันนี้ก็ได้
อ๋อโดยเสือให้ผู้เฒ่าซิมพนะ
ผู้เฒ่าเคยกินอยู่
โด
ใจเด้อ
ย นี่เจียวหน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาทบข้างในจะเป็นเจล เอือบพี่น้อง กลิ่นหอมหอมครับ
คือไป
ตอนนี้เขามาฮอดข้างในของตลาดครับพี่น้องพวกเมนูปิ้งปลา ปิ้งซีนครับ อันนี้ส้มปลาได้ไหมครับตอนนี้ก็เป็นตองแล้ว
ตัวหมู
อ๋อส้มหมูพี่น้อง ส้มหมูปิ้งหมูปิ้งใส่อั่วใส่กอก ส่วนร้านขายซีนขายเนื้อนี่จะอยู่ข้างหลังของตลาดเลยพี่น้องข้างในเลย หอมน่ากินครับ บรรยากาศครับตลาดเช้าครับ คักครับพี่น้องตลาดนี้ครับ ส้มปลา
บ่ได้ค่ะ ขาย
อาหารซุปในตลาดครับ
แกงอะไร
อันนี้ออหลามเนาะอันนี้เนาะ
โอ้ลาบตีนควายแกงควายลาบควาย
ออหลามซีนควายนี่ขายถูกก็ได้ไหมคะอันนี้
<laughs>
3,000 กีบเนาะ เอาถุงหนึ่งไหมคะ
เอาตัวนี้ให้ก่อนก็ได้บ่อ๋อ
เอาออหลามถุงหนึ่งเด้อ อันนี้มันยังใส่นี่ฮะนะ
แกงเพียอันนี้
โอ้แกงเพียเนาะอันนี้ แกงเพียอ้อหลามส้มหนัง เท่าไหร่นะ
เต้า 20,000 กีบ
พอดีเนาะไหมคะเนาะ20,000 กีบพี่น้องอ้อหลาม โอ้เส้นใหญ่เนาะ โอ้เส้นใหญ่ยาวพี่น้องเส้นสดได้นี่ เส้นใหญ่ยาวเป็นเส้นกระเปียก Muang Kasi แซ่บขิงมีกลิ่นขิงเลยแหละพี่น้องไม่ดังกันนะ น้ำซุปแซ่บแซ่บ ข้าวเปียกเส้นที่กาสีครับเส้นใหญ่ๆพี่น้องขี้บ่เปลี่ยนเลยบ่เคยกินจริงเทื่อเคยกินแต่เส้นน้อยนะ
ต้องใช้บ่วงตักอะ
เออนี่ครับพี่น้อง เส้นใหญ่ยาว แซ่บ ออหลามซีนควายครับพี่น้อง มากเลยรู้สึกค่อยก็เป็นคนติดอันลาบันนี้ติดสคานจะแล้ว แซ่บแซ่บ ออหลามนะควาย มันต้องกินข้าวเหนียวนะแซ่บเนาะออหลามนะ ปลากระปูเนาะ
และนี่คือบรรยากาศอาหารเช้าในตลาดที่เมืองกาสีส่วนทีมงานเดี๋ยวจะพาไปออนทัวร์เข้าสู่เส้นทาง ลำบากเอเวนเจอร์เขาจะไปเที่ยวชมธรรมชาติทางไปหมู่บ้านมงเป็นทางขึ้นภูป่าภูเขาหินปูนแถวนี้งามตลอดเส้นทางเลยแล้วเจอกันที่เมืองกาสีได้อพี่น้อง